เอาละครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Roblox Unboxing Simulator จากไก่สู่เทพ เรื่องราวในการเปิดกล่องเพื่อไต่เลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะสนุกสนานมากแค่ไหน ผมต้องเจอกับอะไรบ้าง มันจะยากสักแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับใน Unboxing Simulator จากไก่สู่เทพ พอเปิดเกมเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นหน้าของเกม และจากนั้นก็กดสตาร์ทไปเลย หลังจากนั้นเขาจะให้เลือกทรงผมนะครับ ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมเลือกเป็นเบคอนนะครับ แล้วหัวเป็นไรเนี่ย เฮ้ย แล้วหลังจากนั้นผมก็สังเกตเห็นว่ามีคนมาเล่นเกมนี้เยอะมาก แล้วต่อไปผมก็จะทำการเช็คว่ามีคนไทยเล่นกับผมด้วยหรือเปล่า มีคนไทยไหมครับ ซึ่งก็ เงียบตามเคย หลังจากนั้นระบบเกมก็จะสอนให้เราไปตีกล่องนะครับ ซึ่งกล่องเริ่มต้นของเราก็จะมี damage เพียงแค่ 10 เท่านั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ easy มาก ถ้าคุณมีพลังแบบซูเปอร์ไซย่านะ ซึ่งพลังเริ่มต้นของคุณนั้นจะมีแรงต่อยแค่1เท่านั้น แล้วผมก็ได้หมวกมาครับ ซึ่งการใส่หมวกเราก็ใส่ง่ายๆครับ เพียงนำหมวกที่เราได้มา แล้วก็กดใส่เลย เฮ้ง่ายจะตาย และทำให้หัวเราหล่อเท่มากด้วยครับ และนอกจากนี้หมวกก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการตีแรงขึ้นนะครับ หลังจากที่เราต่อยได้แค่1ตอนนี้เราต่อยเพิ่มขึ้นมาเป็น2นะครับ จากนั้นผมก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ จนได้แว่นตากันแดดมา ซึ่งแว่นตากันแดดก็สามารถเพิ่มค่าพลังการตีกล่องของผมได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ และในตอนนี้ผมเก็บเงินได้ 40 บาท ผมก็เลยว่าจะไปซื้ออาวุธสักหน่อย เลยเดินไปที่ร้านค้า แล้วไปดูอาวุธครับ แต่พอไปดูแล้วมันตั้ง150 บาทแน่ โอ้โห ขายแพงชิบหาย
อ๋อช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะลุงตู่ยังไม่ลาออกเลยลาออกไปซะไอ้ลุงตู่
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเพื่อน หลังจากที่ผมเซ็งในการซื้ออาวุธไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ไปคุยกับชาวต่างชาติ ดูซิว่าเขาจะรู้จักผมไหม
ขอตังค์หน่อยครับ
ฉันไม่มีตังค์ให้แกหรอก ฉันมีแต่มีด
ว้ายไปดีกว่า
หลังจากที่ผมเซ็งในการซื้ออาวุธไม่ได้ แล้วก็ขอตังค์ชาวบ้านไม่ได้ด้วย ผมก็มาตีกล่องเหมือนเดิมครับเฮ้ยไปหาทำอาชีพสุจริตแบบเดิมดีกว่า และผมก็สังเกตเห็น game pass นะครับที่จะต้องใช้ Robux ในการซื้อ game pass ซึ่งผมไม่มีตังค์อะสิไม่รู้จักวิธีด้วยน้องๆคอมเมนต์ไปด้วยนะครับว่าวิธีการเติม Robux มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> พี่จะได้อ่านเม้นต์กันแหละ หลังจากนั้นผมก็ตีกล่องไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่ากล่องนี้เป็นกล่องใหญ่เลยตียากนิดนึง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอยู่ๆมันก็เดินมาแย่งกล่องผมเฉยเลยไอ้เวรเฮ้ยแย่งกล่องทำไมวะกูตีตั้งนาน หลังจากนั้นผมก็ตีกล่องไปเรื่อยๆ จนได้ของ rare มาชิ้นหนึ่งซึ่งมันเป็นหมวกที่มีหูแมวนะครับทำการถอดหัวเบคอนออก แล้วก็ใส่หูแมวเข้าไปครับเพื่อเพิ่ม damage ในการตีกล่องมากขึ้นมันก็สวยดีนะ แล้วผมก็เหลือบไปเห็นกล่องของขวัญกล่องใหญ่ ซึ่งมันจะต้องมีราคาแพงแน่ๆ แล้วก็ดูโอ้โห 1,000 พระเจ้าใครจะไปตีไหววะเนี่ยเราตีได้แค่2เองให้ถอดใจแล้วก็ไปตีกล่องเล็กดีกว่าครับทำการไปแย่งกล่องชาวบ้านด้วยนี่แน่ <laughs> โดนแย่งซีโดนแย่งซีความรู้สึกเป็นไงล่ะ
บอยบอย
เสียงอะไรวะ
บอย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  บอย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 ตีอะไรเหรอตีอะไรบอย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 ตีอะไรเหรอบอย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 
มันเป็นบ้าอะไรของมันวะ หลังจากที่ผมตีกล่องเป็นเวลานาน ตอนนี้เงินของผมก็ครบแล้ว 150 กว่าบาท ผมจะทำการไปที่ร้านค้าแล้วก็ซื้ออาวุธนะครับเพื่อเพิ่ม damage ในการตีกล่องให้มากขึ้น จ่ายไปเลย 150 บาท เป็นอาวุธชิ้นแรกของเราในเกมเลยนะเนี่ย ซึ่งมันเหมือนกับค้อนไม้
ค้อนไว้ทำอะไรพี่ฟาดหัวพ่อ
หลังจากที่ซื้ออาวุธแล้วผมก็มาคุยกับชาวต่างชาติครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่รู้จักไหมรู้จักไหม
I hate I hate.
โอเคไม่รู้จักก็แล้วไป แล้วผมก็ตีกล่องไปเรื่อยๆครับจนมาเจอกับโซนอีกโซนหนึ่งที่คุณผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปนะครับซึ่งมันต้องใช้ 1,000 บาทในการปลดล็อกตรงนั้นนะครับผมก็อยากจะไปให้เร็วๆนะครับผมก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินอย่างรวดเร็ว และเวลาที่เราตีกล่องนะครับเราก็จะได้อุปกรณ์เนาะเพิ่ม damage ในการตีกล่องของเรานะครับซึ่งก็ได้ของดีเยอะอยู่ แต่ผมต้องรีบเก็บเงินเพื่อให้ไปด่านที่ 2 เพื่อยอดเงินมันจะเพิ่มขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ด่านนี้มีเงินแค่ 10 บาทนะครับแต่ด่านต่อไปจะมีเงินเป็น100 บาทเลย ผมก็อยากจะไปด่านต่อไปมากกว่านะครับเลยต้องรีบเก็บเงินแล้วก็ไปด่านต่อไปให้เร็วขึ้นนะครับผมก็ได้เก็บเงินมาอย่างยาวนานจนตอนนี้ยอดถึง 1,000 แล้ว ผมก็เลยทำการใช้เงินเพื่อซื้อไปด่านต่อไปนะครับซึ่งด่านต่อไปก็มีของดีมากๆเลย ซึ่งมันก็เพิ่มค่าเงินด้วยนะครับแล้วมันก็มีที่ enchant เอาไว้ enchant อุปกรณ์ที่เราได้มาจากการเปิดกล่องนะครับเพื่อให้มันตีแรงขึ้นเนาะผมก็ได้ enchant หนวดนะครับเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ทำให้มันตีแรงขึ้นด้วยโอ้โหยอดไปเลย และในโซนนี้นะครับก็จะมีประตูมิติคอยพาไปทางลัดนะครับเพื่อ warp ไปจุดแรกนำเราไปซื้ออาวุธแล้วก็ไปแลกของต่างๆนะครับและต่อจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มในด่านนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมก็สังเกตเห็นว่ามันมีกล่องสมบัติกล่องใหญ่ที่รอให้ผมไปเปิดอยู่ ซึ่งมันเป็นกล่องสมบัติฟรีที่จะแจกเงินให้กับผู้เล่นใหม่นะครับที่ login อยู่ในเกมประมาณ 14-15 นาทีต่อครั้งนะครับถ้าใครมาเล่นก็จะสามารถได้แบบนี้ทุกๆ 15 นาทีนะครับก็ถือว่าช่วยผู้เล่นได้เยอะเลยทำการฟาร์มไปเรื่อยๆครับเพราะว่าค่าเงินที่นี่ก็ขึ้นเร็วอยู่นะครับและจากนั้นผมก็ได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่ยืนมาเป็น 10 นาทีและผมนั่งฟาร์มอยู่เนี่ยผมเห็นเขายืนอยู่แล้วและเขาก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้โหสัตว์เลี้ยงน่ารักทั้งนั้นเลยผมก็เลยเข้าไปคุยกับเขาครับเพราะเขาใส่เสื้อนารูโตะผมก็เลยถามไปว่านายรักนารูโตะเหรอและคำตอบที่ได้ เงียบเหมือนเดิมไม่มีใครคุยเลย อย่าลืมมาเล่นแบบนี้กันเยอะๆนะครับทำการทุบกล่องเก็บเงินไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นผมก็ได้เล็งเห็นว่าการที่เรามีอุปกรณ์ที่แรงนั้น จะสามารถทำให้เราทุบกล่องได้ง่ายขึ้น ผมก็เลยตัดสินใจกลับไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับเพื่อจะเอาเงินนั้นไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่ และอุปกรณ์ที่ผมซื้อนั้นก็ข้ามขั้นมาเป็นขั้น 3 เลยนะครับซื้อไปเลย 12,000 บาทจัดไปเราก็ได้ดาบโง่ๆมาอันนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็น่าจะแรงขึ้นแล้วนะแล้วเราก็กลับมาที่เดิมครับทำการฟาร์มกล่องเก็บเงินแล้วก็ตีกล่องของขวัญครับซึ่งกล่องของขวัญก็จะตียากขึ้นไปตามเลเวลที่เราผ่านไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่เลเวล 2 ซึ่งค่าเงินในตอนนี้ก็คือเงิน 10,000 บาท และจะผ่านด่านต่อไปก็คือ 85,000 บาท โอ้โห อย่างเยอะสัตว์เลี้ยงล่อตาล่อใจซะจริง พวกนายมีสัตว์เลี้ยงกันคนละตัวเลยเดี๋ยวนี้และหลังจากนี้ก็เป็นการฟาร์มครับฟาร์มแล้วก็ได้ของมาใหม่ ก็สวมของเข้าไป แล้วก็ทำการ enchant ของเก่าให้มันตีแรงกว่าเดิมนะครับส่วนมากจะเป็นการเก็บเงินเนาะเพราะว่าเลเวลต่อไปที่เราจะผ่านจะเป็นเลเวลหลักแสน แล้วมันจะมีกาชาปอง หรือว่ากล่องไว้สุ่มพวกสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งผมต้องเก็บเงินเพื่อผ่านด่านต่อไปให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อผมจะได้มีสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงกับเขาสักที แล้วผมนั้นก็เหลือบไปเห็นชายคนแรกที่เข้าเกมมาพร้อมผมนะครับซึ่งผมได้ไปแย่งกล่องเขาตอนที่อยู่เลเวลแรกนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็แย่งกล่องเขาเหมือนเดิมครับ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างหรือโดนแย่งกล่อง โอเคครับตอนนี้ผมเก็บเงินถึง 95,000 เลยทีเดียวโอ้โหแล้วก็มีเพชร150นะครับเราไปปลดล็อกด่านต่อไปกันเลยโอเคปลดล็อกด่านต่อไปแล้ววู้ฮู้ซึ่งด่านนี้นะครับผมก็จะมียอดเงินนะครับหลักแสนหรือว่าหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าการที่จะผ่านด่านนี้ก็ยากเหมือนกันคือต้องใช้ 2.2 ล้านบาทโอ้ my god ต่อไปผมก็เริ่มฟาร์มเลยครับฟาร์มกันยาวๆและผมก็สังเกตเห็นตู้กาชาปองที่เอาไว้สุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมก็เลยเดินหยอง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 ไปเพื่อจะไปหาดูว่าผมสามารถใช้เพชรซื้อมันได้หรือเปล่าซึ่งผมก็สามารถซื้อได้นะครับซึ่งราคาถูกสุดก็คือ60ราคาแพงสุดก็คือ600เพชรนะครับซึ่งผมไปสุ่มราคากลางๆดีกว่าก็คือ140กด E เพื่อสุ่มจัดไปเราจะได้สัตว์อะไรเดี๋ยวมาดูกันปุ๊บ epic โอ้สุดยอดเลยหลังจากนั้นก็สวมใส่เพชรของเรานะครับผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองมันจะช่วยในการวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่ม stat ในการได้ของของเรานั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ช่วยได้มากเลยหลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับผมก็ได้ตีกล่องเก็บเหรียญเก็บเพชรนะครับแล้วอุปกรณ์หรือว่าหมวกต่างๆที่เราหาได้มันจะเพิ่ม stat ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในการตีกล่องมันก็จะแรงขึ้นตามเลเวลที่เราได้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถนำไป enchant เพื่อให้ของพวกนั้นสามารถตีแรงขึ้นไปอีกโอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นหลังจากที่ผมนั้นสามารถเก็บรวบรวมเพชรได้ในปริมาณหนึ่งผมก็นำไปสุ่มกาชาปองครับนี่แหละวิญญาณแห่งนักเสี่ยงดวงของจริงโอเคไหนมาสุ่มดูซิเราจะได้สัตว์อะไร1 2 3ปึ๊บโอ้โหระดับ rare ถือว่าหายากเลยทีเดียวนะครับสวมใส่ไปเลยโอเควิ่งเร็วขึ้นวู้ฮู้ต่อมาผมก็คิดได้ว่าถ้าผมอยากจะตีกล่องให้แรงขึ้นไปอีกผมก็ต้องอัพอาวุธตัวเองลืมข้อนี้ไปได้ยังไงผมกลับมาที่ร้านขายอาวุธนะครับเพื่อจะเอาเงินทั้งหมดของผมที่ฟาร์มมาได้มาซื้ออาวุธขั้นถัดไปให้มันแรงขึ้นนะครับผมได้ขยับมาเป็นเลเวล5เลยได้เป็นดาบเงือกทะเลอะไรสักอย่างแล้วผมก็กลับไปที่เดิมเพื่อทำการฟาร์มต่อนะครับก่อนไปผมก็ไม่ลืมที่จะไปเก็บเหรียญนะครับเหรียญฟรีจะไปเก็บได้ไงนี่โอ้โหให้มาตั้ง 8,000 แน่เงินขึ้นรัวๆเลยครับทุกคนสามารถเก็บเงินเพื่อผ่านไปด่านต่อไปได้ง่ายเลยนะเนี่ยหลังจากนั้นก็ทำการมหากาพย์การฟาร์มนะครับฟาร์ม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 เพื่อเก็บเงินนะครับผมให้ครบ 2.2 ล้านโอ้โหเยอะเกินแต่ว่าตอนนี้เราก็มี1ล้านแล้วครับเราไม่กลัวเรามีอาวุธที่แรงด้วยอ้าวมาเจอเพื่อนๆตีกล่องของขวัญอย่างนี้เสร็จโจรเซ่ขอร่วมวงด้วยคนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ดูเหมือนว่าอาวุธเราจะแรงกว่าอาวุธพวกเขานะครับผมพวกเขายังอยู่ขั้น4แต่ผมลัดไปขั้น5เป็นไง genius สุดๆแย่งทำการแย่งนี่เราได้ครับทุกคนเฮ้ยเราได้เพชรแล้วเราเอาไปสุ่มต่อกันเลย <laughs> นักสุ่มในตำนานสุ่มไปเลยเราจะได้ตัวอะไรนะขอให้ได้ตัวแบบหายากๆ
มึงเอามาทำไมเนี่ย common เนี่ย
โอ้เป็นสัตว์ที่หาง่ายนะครับผมเพราะว่ามันหาง่าย 35% เลยโอ้ยเอามาทำไมเนี่ยแต่ว่าเราก็ใช้ประโยชน์จากมันดีกว่านะครับมันเพิ่ม stat ให้มาหนึ่งก็ใช้ไปเถอะเก็บตังค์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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเก็บตังค์เก็บตังค์จนได้ 2.2 ล้านโอ้โหเลยด้วยทำการซื้อด่านต่อไปเลยครับชิงโอ้โหเรียบร้อยวู้ฮู้ผ่านไปได้แล้วทุกคนไหนลองตีกล่องนี้ที่โอ้โหเป็นหมื่นครับผมตียากกันเลยทีเดียวนะไหนเราลองไปดูที่ร้านค้าหน่อยว่าอาวุธขั้นต่ำซื้อเท่าไหร่12 ล้านโอ้โหเกินไปก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสนุกและมันฮาแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ CKS Day อย่าลืมไปร้อนไหนนะครับเจอกันใหม่ครับผม